คณะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มาแถลงมติครม.ตามปกตินะครับ ในส่วนแรกนะครับเป็นข้อสั่งการของและก็คำปรารภของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ เรื่องแรกนะครับท่านนายกรายงานถึงการลงพื้นที่คลอง โอ่งอ่างนะครับเป็นการติดตามการดำเนินงาน ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับเพราะต้องการเร่งสร้างการรับรู้การแก้ปัญหาการระบายน้ำสู่คลองซึ่งชาวบ้านชุมชนสะท้อนมาว่า ถ้าระบายน้ำได้ดีลดปัญหายุงรวมทั้งการระบายน้ำทิ้งช่วยกันลดขยะไขมัน อุปสรรคสำคัญของการระบายน้ำนะครับนายกขอชื่นชมการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองสวยน้ำใสนะครับมีความก้าวหน้า เน้นหน่วยงานส่งเสริมการท่องเที่ยว ทางวัฒนธรรม แหล่งท่องเที่ยวสร้างเม็ดเงินของประเทศ ยืนยันไม่ใช่การหาเสียง เรื่องต่อไปนะครับนายกเร่งแก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรนะครับลดผลกระทบต่อกลุ่มทุกกลุ่มทั้งเกษตรกรผู้ผลิตผู้บริโภค ผู้ประกอบการโดยกำชับให้ทุกกระทรวงทุกหน่วยงานจะต้องร่วมกันหาข้อยุติเพื่อคลี่คลายปัญหาโดยเร็ว แม้ว่าราคาสินค้าบางอย่างจะเพิ่มสูงขึ้น นะครับ ขณะเดียวกันนะครับได้มีการสั่งการให้กระทรวงต่างประเทศได้หารือกับประเทศจีนในการปรับรูปแบบการทำงานประสานความร่วมมือลดขั้นตอน การส่งผลไม้ไปจีนนะครับ ส่วนเรื่องปุ๋ยและอาหารสัตว์นั้นนะครับมีส่วนสำคัญสองอย่างก็คือราคาและปริมาณ สินค้าต้องไม่ขาดตลาดและราคาไม่สูงขณะเดียวกันกระทรวงพาณิชย์ยังไม่อนุญาตปรับราคา ในสินค้าควบคุมทั้งสิบแปดหมวดนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ ท่านนายกย้ำเทศกาลสงกรานต์นะครับเน้นการสวมหน้ากากการตรวจ เอ ที เค และการฉีดวัคซีนช่วยลดความรุนแรง พร้อมขอบคุณเจ้าหน้าที่ฝากความดูแลความเรียบร้อยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน ย้ำถึงความปลอดภัยของการเดินทางและสุขภาพ ระมัดระวังการรวมกลุ่ม เฝ้าระวังเตรียมมาตรการรับมือ ประชาชนจะต้องดูแลตนเองให้ดีที่สุด โดยคาดว่าหลังสงกรานต์นะครับจะมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อาจจะสูงขึ้น วันนี้ได้มอบหมายกับให้กับกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา นะครับร่วมกันส่งเสริม เทศกาลสืบสานสืบสานความเป็นไทยนะครับแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมนะครับ เรื่องต่อไปนะครับสถานการณ์ชายแดนใต้ท่านนายกสั่งการให้บูรณาการ ทำงานในพื้นที่ชายแดนใต้ ทั้งงบประมาณและการปฏิบัติงานให้ทุกหน่วยทำงานร่วมกัน เรื่องสุดท้ายข่าวลือเรื่อง fake news นะครับ ท่านนายก ขอให้สร้างความตระหนัก สร้างความ ซึ่ง fake news เนี่ยได้สร้างความสับสนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับและเกิดขึ้นบ่อยนะครับก็ขอให้ทุกหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องทุกกระทรวงได้มีการชี้แจงชี้แจงและก็ตอบโต้ ในข้อเท็จจริงให้ทันสถานการณ์นะครับ ไปดูในส่วนของมติครม.ที่สำคัญนะครับเรื่องแรกนะครับคณะรัฐมนตรีเห็นชอบโครงการผลิตแพทย์ เพิ่มแห่งประเทศไทยนะครับระยะที่สองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับภายใต้กรอบงบประมาณทั้งสิ้น ห้าหมื่นหกร้อยแปดจุดสี่ศูนย์ ล้านบาทนะครับ เพื่อเพิ่มผลิตแพทย์จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสิบแปด คน เน้นการพัฒนาหลักสูตรโดยใช้ชุมชนเป็นฐานการผลิตโดยตั้งเป้าหมายอัตราแพทย์ต่อประชากรในภาพรวม หนึ่งต่อ หนึ่งพันสองร้อย คน ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ทั้งนี้ในส่วนของงบประมาณ ห้าหมื่นหกร้อยแปดจุดสี่ศูนย์ ล้านบาทนั้นนะครับแบ่งเป็นงบดำเนินการในการผลิตบัณฑิต สามแสน บาทต่อคนต่อปีหรือ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อคนรวมจำนวน สองหมื่นสามพันเก้าร้อย เจ็ดสิบสองจุดสี่ศูนย์ ล้านบาท และงบลงทุนเพื่อสนับสนุนโครงการโครงสร้างพื้นฐานการจัดการเรียนการสอน ทางด้านการแพทย์ในอัตรา สอง ล้านบาทต่อคนรวมจำนวน สองหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบหก ล้านบาท เน้นการรับนักศึกษาจำนวน สาม กลุ่มนะครับได้แก่ หนึ่ง กลุ่มลดความเหลื่อมล้ำ โดยรับนักศึกษาที่สำเร็จมัธยมชั้นม หก ในพื้นที่ชายขอบพื้นที่ขาดแคลน หรือนักเรียนที่มีภูมิลำเนาไม่อยู่ในไม่อยู่ในเขตอำเภอเมือง สอง กลุ่มสำเร็จ การศึกษาระดับปริญญาตรี ข้าราชการสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขที่สำเร็จการศึกษาระดับ ปริญญาตรีสายวิทยาศาสตร์สุขภาพและสามกลุ่มแพทย์เพื่อชุมชน เป็นนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นม หก ตามหลักเกณฑ์การรับเดิมของโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบท เป็นการดำเนินการอย่างต่อเนื่องจากโครงการผลิตแพทย์เพิ่มระยะที่หนึ่งตามมติ ครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการแก้ปัญหาการขาดแคลนแพทย์ และการกระจายแพทย์ตลอดจนขยายศักยภาพ การให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุข ส่งเสริมไทยเป็น Medical Hub นะครับเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและก็หารายได้ให้กับประเทศนะครับ เรื่องต่อไปนะครับคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติร่างกฎกระทรวง กำหนดอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคม ช่วยลดภาระค่าครองชีพและก็ต้นทุนการผลิตนะครับ โดยการลดอัตราเงินสมทบที่นายจ้างและลูกจ้าง ผู้ประกันตนจ่ายเข้ากองทุนประกันสังคมสามเดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงกรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กรณีนายจ้างและลูกจ้างผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนเหลือฝ่ายละร้อยละหนึ่งจากเดิมร้อยละห้า กรณีผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนจากเดิมร้อยละเก้านะครับ เหลือร้อยละ หนึ่งจุดเก้า หรือจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนเดือนละ เก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ การลดอัตราเงินสมทบของทั้งสองมาตรานะครับในสามงวดนี้จะส่งผลให้กองทุนประกันสังคมจัดเก็บ เงินสมทบลดลงเหลือ ประมาณ สามหมื่นสี่พันยี่สิบสาม ล้านบาทนะครับ แบ่งเป็นผู้ประกันตน จ่ายเงินสมทบลดลงเหลือเป็นเงิน หนึ่งหมื่น แปดพันแปดสิบห้า ล้านบาทและนายจ้างจ่ายเงินสมทบลดลงเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบแปด ล้านบาท ซึ่งเป็นผลดีต่อผู้ประกันตนนะครับทำให้สามารถนำเงินส่วนนี้ไปใช้จ่ายเสริมสภาพคล่องได้ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อคนนะครับขณะเดียวกันนายจ้างก็มีสภาพคล่องมากขึ้นด้วยนะครับ
ต่อด้วยมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมให้ใช้พลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพนะคะ ที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลให้แก่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลสำหรับเงินได้เป็นจำนวนร้อยละ ยี่สิบห้า ของรายจ่ายที่ได้จ่ายเป็นค่าซื้อผลิตภัณฑ์พลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพจากผู้ผลิตนะคะที่ทางทางการได้กำหนดและได้รับได้รับการรับรองผลิตภัณฑ์จากสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม ซึ่งมาตรการนี้ก็ได้ประกาศใช้มาระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าจะสิ้นสุดลงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนั้นเพื่อให้ เกิดการส่งเสริมการใช้พลาสติกชีวภาพได้ต่อไปนะคะ ครม.ก็เห็นชอบที่จะขยายระยะเวลามาตรการทางภาษีตรงนี้ต่อไปให้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งการยกเว้น การเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลตรงนี้เนี่ยจะทำให้ภาครัฐเนี่ยสูญเสียรายได้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประมาณปีละ หกร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท แต่ก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการส่งเสริมการใช้พลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพนะคะ แล้วก็จะได้เป็นการขับเคลื่อนสู่เป้าหมายที่ต้องการจะส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางหรือที่เรียกว่า Bio Hub of ASEAN ค่ะ เรื่องที่สองค่ะเป็นเรื่องของการแก้ไขพระราชบัญญัติการไฟฟ้านครหลวง พศ สองพัน ห้าร้อยหนึ่ง นะคะ ซึ่งพรบฉบับนี้เนี่ยได้ออกมาเป็นเวลานานแล้วและสาระไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ เพื่อเป็นการเพิ่มบทบาทให้กับการไฟฟ้านครหลวง ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ด้านพลังงาน ณ ปัจจุบันนี้คณะรัฐมนตรีจึงเห็นชอบให้มีการแก้ไขพระราชบัญญัติการไฟฟ้านครหลวงค่ะ สาระนะคะหลักๆก็คือหนึ่งเป็นการเพิ่มวัตถุประสงค์ของการไฟฟ้านครหลวงค่ะ คือให้มีอำนาจผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ จากเดิมที่ไม่สามารถดำเนินการได้นะคะ โดยให้เป็นการผลิตไฟฟ้าณจุดใช้งานของผู้ใช้ไฟฟ้า หรือระบบไฟฟ้าณบริเวณพื้นที่เฉพาะเจาะจง เช่น พลังงานหมุนเวียน หรือพลังงานทดแทนค่ะ ให้มีอำนาจจัดส่งและประกอบกิจการระบบจำหน่ายไฟฟ้าได้ จากเดิมเนี่ยใช้คำว่าระบบการส่งพลังงานไฟฟ้าเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสอดคล้องกับพระราชบัญญัติการประกอบกิจการพลังงานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ส่วนเพิ่มเติมขึ้นมาอีกก็อย่างเช่นนะคะกำหนดให้การไฟฟ้านครหลวงมีอำนาจ ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ได้ทั้งในประเทศและนอกประเทศค่ะ มีการแก้ไขเพิ่มเติมวงเงินการกู้ยืมเงินนะคะ ที่การไฟฟ้านครหลวง จะเดิมกำหนดไว้ว่าจะต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีก่อนการดำเนินการกู้ยืมเงินเพื่อการลงทุน จากเดิมที่กำหนดไว้ที่คราวละ สี่สิบ ล้านบาท ในครั้งนี้ก็มีการแก้ไขปรับเป็นจำนวนเงินเกินคราวละ หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ
ค่ะสำหรับมติคณะรัฐมนตรีในเรื่องถัดไปนะคะวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะได้รับทราบการเปิดจุดผ่านแดนชั่วคราวนะคะเพื่อดำเนินการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวอันนี้แห่งนี้จะเป็นแห่งที่ห้านะคะที่เชื่อมต่อระหว่างจังหวัดบึงกาฬประเทศไทยนะคะแล้วก็บริคำไซของประเทศลาวค่ะสำหรับโครงการก่อสร้างมิตรภาพไทยลาวนี้นะคะจะดำเนินโดยการโดยกรมทางหลวงซึ่งขณะนี้ก็ได้ดำเนินการจ้างบริษัทวิศวะที่ปรึกษาควบคุมงานและบริษัทผู้รับจ้างก่อสร้างได้ลงนามในสัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะ การดำเนินการโครงการดังกล่าวจำเป็นที่จะต้องเปิดจุดผ่านแดนชั่วคราวนะคะเพื่อให้อำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายบุคลากรยานพาหนะเครื่องจักร ซึ่งจุดผ่านแดนชั่วคราวนี้นะคะจะตั้งอยู่ระหว่างบ้านดอนยมตำบลไคศรีอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬประเทศไทยกับบ้านห้วยกล้วยอุดมเมืองปากซันแขวงบริคำไซสปป.ลาวนะคะ นอกจากนี้นะคะคณะรัฐมนตรีนะคะยังได้มอบหมายให้กระทรวงคมนาคมซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการรับผิดชอบโครงการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการจัดทำเงื่อนไข ข้อกำหนดการควบคุมดูแลเพื่อไม่ให้มีผลกระทบในด้านต่างๆ ทั้งในเรื่องความมั่นคงแล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ ทั้งนี้นะคะเมื่อบรรลุวัตถุประสงค์ในการก่อสร้างเสร็จแล้วก็ให้มีการปิดด่านชั่วคราวนี้ทันทีค่ะสำหรับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านี้จะเป็นการช่วยพัฒนาเชื่อมโยงโครงข่ายการคมนาคมระหว่างไทยกับลาวนะคะ เป็นการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการขนส่งสินค้ารองรับปริมาณการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวอีกหน่อยถ้าเราไปเที่ยวที่เมืองกาญเราก็สามารถข้ามไปเที่ยวลาวได้อีกด้วยนะคะ เรื่องถัดไปค่ะ วันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะ ได้อนุมัติให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำคลองโพจังหวัดระยอง ซึ่งมีระยะแผนงานทั้งสิ้น สี่ ปีนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรอบวงเงินงบประมาณนะคะ สามพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท ที่ตั้งของหัวงานโครงการจะอยู่ที่เขต หมู่ที่สี่ บ้านศรีรามัน ตำบลห้วยทับมอน อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยองค่ะ โครงการนี้ก็จะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะคะ จากภัยแล้งในการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค แล้วก็จะยังเป็นการเก็บแหล่งน้ำต้นทุนที่จะมีที่เพื่อรองรับปริมาณน้ำฝน ถ้าเกิดช่วงไหนมีฝนตกหนักนะคะ โครงการนี้ก็ยังอยู่ภายใต้การจัดการน้ำของ อี อี ซี อีกด้วย โครงการนี้นะคะจะสามารถกักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝนได้ประมาณ สี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งก็จะเป็นการช่วยเหลือพื้นที่เกษตรกรรมในการในช่วงในเขตของอำเภอชะเมาจังหวัดระยองนะคะ แล้วก็จะเป็นการช่วยบรรเทาภาระน้ำหลากในช่วงฤดูน้ำของอำเภอแกลงจังหวัดระยอง อีกทั้งก็ยังจะเป็นแหล่งขยายเพาะพันธุ์ปลาแล้วก็สัตว์น้ำชนิดอื่นๆอีกด้วยค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่องแต่งตั้งค่ะ วันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะ มีมติอนุมัติแต่งตั้งดังนี้ค่ะ มีการแต่งตั้งประเภทวิชาการระดับทรงคุณวุฒิของกระทรวงสาธารณสุขสองรายนะคะ ก็คือนางสาวทัศนี กิจอำนวยพงษ์และเรืออากาศเอกหญิงบุษบาลเชื้ออิน มีการแต่งตั้งนายวิรัตทัศริงคารสกุลนะคะดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาด้านการลงทุนในสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนค่ะ นางสุพรรณวสาโชติชาญถังนะคะดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมสนธิสัญญากฎหมาย นายกิติศักดิ์อักษรวงศ์ค่ะดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ นายสันติเจริญพรพัฒนาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบรางแล้วก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการองค์การคลังสินค้าอีกเจ็ดรายค่ะ เดี๋ยวจะส่งรายชื่อให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ไม่ทราบว่า มีอะไรจะสอบถามคงไม่มีนะฮะเพราะว่าวันนี้ก็คงมากันน้อย ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนมากนะครับสวัสดีครับ